ครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้นะครับ ผมก็มาที่คลอง15สวนสมุนไพรนะครับ พี่วาสนานะครับ พี่สาวผมเอง แล้ววันนี้โจก็จะมีสิ่งดีๆในการนำเสนอนะท่านผู้ชมว่า1 ล้านกว่าวิวนะครับ ภายในไม่กี่วันนะท่านผู้ชม แต่วันนี้นะครับเป็นปีที่2ที่3แล้วที่เราจะมาเยี่ยมกันกวางหีแฉะหรือกวางตูดแฉะนะท่านผู้ชมเอ๊ะแฉะยังไง ตามไปดูเลยครับ อันนี้สมุนไพรนะครับ มาดูมุมนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมว่า สมุนไพรชนิดนี้ก็คือกวางหีแฉะพันธุ์การค้านะท่านผู้ชม แต่พันธุ์ที่อยู่ในป่าจะเป็นใบที่เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้พันธุ์การค้าดอกสีม่วงนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วการกินการใช้นะครับผมจะยกตัวอย่างมาเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือการกินการใช้เนี่ยกินทุกวันนะครับ ตอนเย็นวันละ1ใบ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องมีหลายต้นนะครับ ต้องปลูกไว้เป็นป่าเลยนะครับ จะดีที่สุด กินวันละ1ใบนะครับ ใบสดๆ แล้วก็กินน้ำตามแล้วก็ นอนได้นะครับ นอนพักได้เลย ก็จะทำให้นะครับ สุขภาพทางด้านร่างกายนะครับเฟสบึงปังเปรี้ยนะครับ ก็คือผู้หญิงผู้ชายก็สามารถกินได้ท่านผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมุนไพรก็จะเป็นทางเลือก แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของอาหารการกินให้ครบ5หมู่นะครับ และการออกกำลังกายการพักผ่อนที่ดีนะครับ และการพักผ่อนที่พอนะครับ 5-6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง สมุนไพรนะครับทางเลือกของเราเนี่ย สมุนไพรกวางหีแฉะนะครับ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่นะท่านผู้ชม นะครับ เอาเราดู ข้างบนใบสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูใต้ฐานใบนะครับ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆลำต้นก็ออกสีม่วงเรื่อยๆนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดอกสีม่วงนะครับ กวางหีแฉะนะท่านผู้ชม เอาหลังจากเราทราบวิธีการกินการใช้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะมีคำตอบว่าคุณโจแล้วเอาไปดองได้ไหมจริง ๆ แล้วสมุนไพรชนิดนี้ในการดองเหล้าเนี่ยก็คือว่า ได้นะท่านผู้ชมก็คือประมาณ 4-5 ใบ เพราะว่าดูอย่างใบเขาสินะครับ พอดองเสร็จนะครับ เราก็ดองเหล้าประมาณสัก2 ขวดนะครับ การดอง และอีกอย่างหนึ่งเราจะดองไว้ประมาณ7 วัน ก็สามารถกินครั้งละ1เป๊กเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะครับ ครั้งละนะครับ1เป๊กแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องเป๊กใหญ่มากมายนะครับ ก็กินแล้วก็กินน้ำตามแล้วกินข้าวนะครับ ก็จะเจริญอาหารช่วยในการ บำรุงกำลังนะครับ แก้กระษัยกินข้าวไม่ได้ อาการนอนไม่หลับอาหารไม่ย่อยนะครับ ก็เป็นสมุนไพรในการขับเหงื่อบำรุงกำลังของผู้หญิงผู้ชายนะครับ อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่ในช่วงที่นะครับข้อห้ามจริงๆแล้วนะครับ ของสมุนไพรชนิดนี้ก็คือว่าสตรีมีครรภ์นะครับ ห้ามกินนะท่านผู้ชม สตรีมีครรภ์ห้ามกิน แต่ถ้าหลังคลอดบุตรแล้วก็สามารถที่จะกินได้นะครับ ในการบำรุงกำลังนะครับทำให้ร่างกายมีการขับเหงื่อและในการที่นะครับเจริญอาหารกินอาหารได้ดี สุขภาพที่ดี ต้องสมุนไพรกวางหีแฉะนะครับ กวางตูดแฉะ
ครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้จะมีคำถาม
สิบอกให้
พี่โจฮักนะสารคาม
ครับ
ผมสงสัยครับผมเป็นตากล้องครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนายรักต้นไม้
วันนี้ให้นายรักต้นไม้เป็นตากล้อง
ผมอยู่หลังกล้องนะพี่โจถามนิดนึงอันนี้พี่โจบอกว่าเป็นดอกพันธุ์สีม่วงครับแล้วก็
นะครับ
มันแตกต่างจากไอ้ที่อยู่ในป่ายังไงที่เห็นพี่โจพูดตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋ออยู่ในป่านี่เขาจะเป็นใบที่เรียวเล็กแหลมนะครับก็จะไม่เป็นใบใหญ่อย่างนี้นะครับ ส่วนนะครับกวางจริงๆแล้วกวางอยู่ตามป่าเนี่ยเขาก็อยากมีการผสมพันธุ์คือเขาจะกินประมาณนี้ครับกินยอดกินใบเขานะครับแล้วก็จะทำให้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศของกวางนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนั้นก็คือพันธุ์ที่อยู่ในป่านะครับ
อืม แล้วสรรพคุณเหมือนกันไหมครับ
สรรพคุณนี่คือในด้านการบำรุงร่างกายเหมือนกันนะครับ
แล้วทำไมพันธุ์นี้ถูกพัฒนามายังไงครับพี่โจไม่รู้
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ ถูกพัฒนาเป็นพันธุ์การค้าท่านผู้ชมแต่ถ้าพันธุ์ที่อยู่ในป่าจริงๆมันก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองคือไม้เนี่ยมันจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับพันธุ์ใบเล็กใบใหญ่อยู่ในป่า
อืม อืมแต่อันนี้ให้เหมาะกับคนเราใช่ไหมครับกับมนุษย์เรา
นะครับเราก็ อันนี้เหมาะกับคนเรากินวันละ1 ใบก็เสียวแล้วท่านผู้ชม
อืม โอเค ครับ
วันละ1ใบก็เสร็จแล้วนะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่โจ
<laughs> ครับผมกวางหีแฉะกวางตูดแฉะสิบอกให้